รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง นางชัชฎาพร ภารา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าหินโงม ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้วยโครงการนิเทศภายในสถานศึกษา วิธีการดำเนินการ หนึ่ง ขั้นวางแผน Plan สำรวจและวิเคราะห์สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติงานของบุคลากร เพื่อวางแผนและจัดลำดับความสำคัญในการแก้ปัญหาและกรอบการดำเนินงาน สอง ขั้นดำเนินการ Do สร้างความสัมพันธ์ที่ดีและสร้างทีมงานที่เข้มแข็ง สร้างความร่วมมือร่วมใจ เพื่อให้ปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความพร้อม มีการเตรียมการ ปลูกฝังเจตคติที่ดีในความสำเร็จ สาม ขั้นรวบรวม ตรวจสอบ เช็ค หลังปฏิบัติสักระยะ ต้องเริ่มทำการตรวจสอบความคืบหน้าของสิ่งที่เราได้ลงมือปฏิบัติไปนั้น ว่าเป็นไปตามแผนงานหรือไม่ โดยสิ่งที่จะบ่งบอกได้ก็คือตัวชี้วัดที่กำหนดไว้นั่นเอง สี่ ขั้นปรับปรุงแก้ไข Action สะท้อนผลการปฏิบัติงานของบุคลากรตามสภาพจริง พร้อมปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่บกพร่อง และทำรงให้เกิดประสิทธิภาพของการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง การกระตุ้นให้เกิดการปรับปรุงและพัฒนา เกิดคุณภาพด้านการบริหารจัดการ คุณภาพของการจัดการเรียนการสอน ส่งผลต่อคุณภาพที่ดีของผู้เรียน ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง หนึ่ง เชิงปริมาณ ครูทุกคนได้รับการนิเทศการสอนครบทุกคนร้อยละร้อย ผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาร้อยละสอง เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านท่าหินโงม ใช้รูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาครูทุกคนได้รับการนิเทศ สี่ ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านสภาพทั่วไป ครูร้อยละแปดสิบ มีการปรับวิธีการสอนให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และจัดบรรยากาศให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน สอง ด้านบุคลิกภาพ ร้อยละแปดสิบ ครูมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตนเองทางวิชาชีพดีขึ้น สาม ด้านการดำเนินการสอน ครูมีการจัดทำแผนการสอนอย่างน้อย ร้อยละแปดสิบ สี่ ด้านการวัดและประเมินผล ครูร้อยละแปดสิบ ใช้วิธีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ผลการดำเนินการการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย หนึ่ง ด้านปริมาณ ครูทุกคนได้รับการนิเทศการสอนตามโครงการนิเทศการสอน กำกับ ติดตาม และประเมินผลชั้นเรียน คิดเป็นร้อยละร้อยตามเป้าหมาย สอง ผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆ สูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา ร้อยละ แปดจุดเก้าศูนย์ เกินค่าเป้าหมาย สาม ครูและบุคลากรมีความรู้ ความเข้าใจ และทักษะเกี่ยวกับวิธีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นำไปใช้ปรับปรุง พัฒนาการจัดกระบวนการเรียนการสอนของตนได้ คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ สี่ ครูมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตนเองทางวิชาชีพดีขึ้น คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ สอง ด้านเชิงคุณภาพ หนึ่ง ด้านสภาพทั่วไป จากการนิเทศพบว่าเกินค่าเป้าหมาย ครูผู้สอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ครูร้อยละแปดสิบห้า มีการปรับวิธีการสอนให้สอดคล้องตามความต้องการของผู้เรียน และจัดบรรยากาศให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน สอง ด้านบุคลิกภาพ จากการนิเทศพบว่าเกินค่าเป้าหมาย ครูทุกคนร้อยละเก้าสิบมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตนเองทางวิชาชีพดีขึ้น มีการจัดทำ จัดหา และใช้สื่อ โดยพบว่ามีร่องรอยการใช้สื่ออย่างสม่ำเสมอ นักเรียนมีชิ้นงานที่จัดเก็บเข้าแฟ้ม และชิ้นงานที่ติดแสดงไว้ในกระดานผลงานของนักเรียนชัดเจน สาม การดำเนินการสอน จากการนิเทศพบว่าเกินค่าเป้าหมาย ครูมีการจัดทำแผนจัดการเรียนรู้อย่างน้อยร้อยละแปดสิบผลปรากฏว่าครูทุกคนคิดเป็นร้อยละร้อย มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ปรับวิธีการสอนให้มีความน่าสนใจ เป็นไปตามความต้องการของผู้เรียน สี่ ด้านการวัดและประเมินผล จากการนิเทศพบว่าครูทุกคนคิดเป็นร้อยละร้อย เกินค่าเป้าหมาย ครูทุกคนใช้วิธีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เช่น ทักษะปฏิบัติ การประเมินพฤติกรรม เดี่ยว กลุ่ม การสัมภาษณ์ สอบถาม เก็บคะแนนรายชิ้นงาน การทดสอบย่อย และการสอบข้อเขียน
คุณครูใจดีทุกคน ผมมีความสนุกมากครับ
อาหารที่นี่อร่อยมากเลยค่ะ คุณครูที่นี่น่ารักมากเลยค่ะ เพื่อนเพื่อนก็น่ารัก อาหารก็อร่อย
ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ